โฟกัสจิรกุลขอเคลียร์หลังถูกโยงดาราท้องใกล้คลอดแต่ไม่มีใครรู้ บอก สาม ปี สิบห้า โล มีอยู่จริง โบกี้ไลออนไม่พูดถึงทวีต ตื่นมาก็โสด ขอเลือกเก็บความจริงไว้ก่อน ป๊อปโชว์วันนี้ฟังที่มาของซิงเกิล Champagne Poppin' เพลงสากลเพลงแรกจาก Trinity ติดตามรายละเอียดทั้งหมดใน Pop News Daily ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าที่สดใสด้วยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคน Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
สดใสอยู่คนเดียวหรือเปล่าเรา
สดใสมากเลย เดี๋ยวมีแขกรับเชิญด้วย แล้วเขาจะมาคุยกับเราสองเบรกเลยนะคะ น้องๆ Trinity Popping Popping Popping
ฝึกเต้นฝึกเต้น
โอ้โหแต่เพลงใหม่น้องเขาเต้นยากจริงๆ
ต้องมีท่านี้
พี่อู๋เขาฝึกอยู่
ใช่
แต่เดี๋ยวให้น้องมาสอนว่าท่าที่ถูกต้องเป็นยังไงดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเจอแน่นอนนะฮะเบรกหน้าวันนี้เราให้เวลา
ค่ะ อืม
สอง เบรกเลยสำหรับ Trinity นะครับ
ใช่
แต่ว่าก่อนอื่นเรามาติดตามข่าวบันเทิงกันหน่อยนะครับ คือช่วงนี้ปริศนาอักษรย่อมาแรง
อันนี้เป็นปริศนาอายุด้วย
อายุด้วยใช่ไหมมีตัวเลขด้วย
สองอายุ ตัวเลขด้วย
เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นพูดถึงตัวเลขนี่ เมื่อวานเป็นไงบ้างอะ
ลงไปเยอะเหมือนกัน
ลงไปเยอะคือหมายถึงว่าเราใส่เงินซื้อ
ลงทุน ลงทุน ซื้อลอตซื้อลอตเตอรี่หลายใบ
สลากไปเยอะ โอเค
อ่า
เจ้าไม่อั้นอ่ะ
ไม่หรือลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เป็นใบๆเลยค่ะ
อ๋อเป็นใบๆโอเค ครับผมก็ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยแต่ว่าอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงเอ่อเก็บรางวัลของเราไว้ก่อน
ใช่
เห็นว่าช่วงนี้ทางกองสลากที่ไปขึ้นรางวัลปิดเอเปกใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ก็อั้นไว้นิดนึง เก็บไว้นิดนึง
อ๋อโอเคอั้นความรู้สึกดีใจเอาไว้นะครับอ้าวกลับมาที่โฟกัสกันหน่อยนะครับ
ค่ะ <laughs>
ก็คือว่ามีกระแสที่มันแบบฮือฮาทีเดียว
อืม
เพราะว่าหลังจากเพจเพจหนึ่งเนี่ยเขาปล่อยว่าอ่ามีข่าวลือว่าดาราสองท่านที่มีตัวเลขอายุแบบ สามสิบ บวกกับ สี่สิบ บวกเนี่ยเขาตั้งท้องใกล้คลอดนะฮะ แต่ว่างานนี้เห็นว่าไม่มีใครทราบเรื่องเลย ก็มีการเดากันไปยกใหญ่หนึ่งในคนที่ถูกโยงกับข่าวนี้ก็คือโฟกัสจีรกุลนั่นเองนะครับเธอเองไม่ปล่อยให้เราสงสัยกันนานก็รีบออกมาเคลียร์นะฮะโดยการไปคอมเมนต์ใต้เพจดังบอกว่าไม่ได้ท้องค่ะ แค่ไม่ได้ครี่
เออเลิศนะ
<laughs> จะอ่านยังไงดี
ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อ่ะไม่ได้ขับถ่ายก็แล้วกันนะฮะ
เอ อ
ก็คือ สาม ปี สิบห้า โลเนี่ย มีอยู่จริงโฟกัสที่แหลกโฟกัสเข้าไป
อ่ะ ก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ใช่
ก็คือเหมือนน้ำหนักขึ้นน่ะแต่ว่าไม่ได้มีข่าวดีอะไรแบบนั้นนะ
คุณโฟกัส เหมือนหลายคนเขาก็ไปส่องดาราหลายท่านไงว่าใครที่หุ่นเปลี่ยนไป <laughs> ทีเนี้ยคนก็ไปจี้ว่าเฮ้ยคุณโฟกัสเขาเหมือนมีเบบีหรือเปล่าก็เคลียร์กันไปว่าไม่ใช่เธอนะคะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยวัยทั้งสองคนน่ะสามสิบกับสี่สิบเป็นวัยที่ควรจะมีลูกแล้วดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าดาราจะท้องเพราะดาราก็เหมือนเราคนปกติทั่วไปนี่แหละที่เขามีความรักดังนั้นเดี๋ยวรอเขาพร้อมทั้งสองท่านก็คงจะทราบกันว่าเป็นใคร
อืม ครับผมแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้บางส่วนก็พอจะทราบแล้วแหละแต่ยังไงก็ยินดีด้วยกับทั้งสองท่านเลย
เป็นเรื่องที่น่ายินดี จริงแล้วก็ ฟังจากปากของเจ้าตัวน่าจะดีกว่าอย่าเพิ่งเดากันไปมั่วเลยนะคะ
ใช่ ครับ
อืม ต่อกันดีกว่า
นี่ก็เป็นคุณเจมส์นะเมื่อกี้นะ
โอ้ยคุณเจมส์เขาหล่อ
ใช่หวานใจเขา
เออ ค่ะตอนที่อีกหนึ่งข่าวนะคะที่อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าตกลงเขาเลิกหรือเปล่าสำหรับคุณโบกี้ไลออน
อืม
ซึ่งเราก็รู้ว่าคุณโบกี้เนี่ยเขาคบอยู่กับคุณยี่ซึ่งก็เป็นมือเบสวง Save Planet นี่ก็เป็นคู่รักเด็กแนวอีกหนึ่งคู่ซึ่งเพิ่งฉลองรักครบห้าปีไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการไปเที่ยวฉลองกันด้วย
ครับ
เนาะทีนี้ล่าสุดเลยสิบแปดตุลาคมทำเอาแฟนๆแตกตื่นเล็กน้อยหลังสาวโบกี้ค่ะออกมาทวิตข้อความนี้ผ่าน Twitter ตื่นมาก็โสดโหดไปปะวะ
อืม
อ่าทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าเลิกกับแฟนหนุ่มอยู่ในสถานะ
หรือว่ามันเป็นแค่แคปชั่นเด็ดที่แบบเอามาตั้งเฉยๆ
อืม
จริงๆ ไม่ได้โสดอะไรแบบนี้
โสดจริงๆไหมอะไรแบบนี้นะคะคนก็อยากจะทราบกันงานนี้เราเจอตัวคุณโบกี้เลยเขาบอกว่าเลี่ยงจ้ะเลี่ยงยังไม่ขอตอบพร้อมบอกว่าอยากเก็บความจริงเอาไว้ก่อนนะ
ครับ หรอ อืม
อืม เอ่อ ต้องพูดความจริงเหรอคะ ยังไม่พูดแล้วกัน มีมันมีความจริงอยู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าความจริงอยู่ที่ไหน แล้ววันนี้โบเลือกที่จะเก็บความจริงไว้ก่อน ใช่ ไม่รู้ เอาพี่หนูโกหกไม่เป็นนะ <laughs> ถามแล้วหนูก็ตอบอาจจะดูไม่ดีต่อภาพลักษณ์บ้าง อันนี้ เป็นเพราะทำตัวเอง ใช่ค่ะ อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะเดี๋ยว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 มา
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทำเอาหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์เนี่ยเขาเสียน้ำตา เพราะว่าอินกับเพลงของโบกี้ไลออนไง
วาดไว้
อ่าเธอเองก็บอกความรู้สึกหลังรู้เรื่องนี้ที่เห็นอีกฝ่ายอัดคลิปก็ตกใจนะครับ
อ่า
แต่ก็ดีใจที่เพลงเนี่ยสามารถสื่อสารไปถึงคนฟังได้ แล้วก็ฝากแฟนๆติดตามผลงานเพลงใหม่ที่เธอการันตีว่าหลังจากนี้ไม่เศร้าแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นแซบแทนไง
โอ
ซึ่งก็จะป้ล่อยให้แฟนๆได้ฟังกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ
รู้สึกตกใจมากค่ะที่ที่น้องแบบว่าร้องไห้ แบบเห็นน้องแล้วสงสารน้องมากเลยใช่ค่ะ ก็เลยได้บอกเขาว่า ถ้าเจออะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยนเลย น้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรครับ ผมอินเพลงแบบแล้วก็ชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็แอบกระซิบว่าจะมีเพลงใหม่เดือนนี้ด้วยค่ะ เป็นแนวที่ในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ เปลี่ยนจากเศร้าเป็นแซบค่ะ ประมาณว่า เพลงทำคนเศร้ามาเยอะแล้ว ทีเนี้ย จะ ไม่บอกดีกว่า
เห็นว่าจะแอบแอบปล่อยเพลงเนี่ยยี่สิบห้า
ก็คือไม่ตะโกนเสียงดัง
เอ่อปล่อยเบาๆ
ปล่อยแบบ เนียนๆ
ให้คนแอบแอบฟังกันเอา
โอ้ชอบนะ
ชอบนะอะไรที่มันลึกลับเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนบาร์ลับ
มีกิมมิค อืม
ร้านอาหารลับ
มันน่าค้นหาไง
อ่า
นะ ก็เดี๋ยวรอฟังก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบห้า เนาะสรุป
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะ เจอแน่นอน Trinity นะครับ สามหนุ่มวันนี้คุณเอมเขาแบบทำผมแต่งหน้าสวยเป็นพิเศษเลย
มาช่องตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพื่อรอเจอน้องๆทั้งสามคนนะคะช่วงหน้าเจอกับ
อืม ครับ
Trinity ค่ะ
กลับสู่ Pop News Daily นะครับ ช่วงนี้มาเลยนะ เดี๋ยวเราจะทักทายศิลปินของเราเลยแล้วกันไม่ต้องเกริ่นให้เสียเวลา เพราะทุกคนรู้จักเขาอยู่แล้ว Trinity สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นี
สวัสดีค
ะ
่
รับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ Trinity เข้า
ที่เราดู drop
<laughs> ไม่ใช่ด้วย เข้ารายการสดทางช่องของเรา ปกติน้องๆเคยมา uncut ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอ่ะเช้านี้ทักทายแฟนๆหน่อยเชื่อว่าหลายคนรอดูเราอยู่
อืม
ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับพวกเรา Trinity นะครับผมสวัสดีครับทุกคนขอเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ
อ่า
ไม่ต้องแยกทักทายใช่ไหมหรือว่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยแล้ว
แนะนำหน่อยละกัน
อ๋อ
กันมา
ได้ครับสวัสดีครับปอเช่ครับ
ปอเช่
สวัสดีครับ เติร์ดครับ
เติร์ด
สวัสดีครับแจ็คกี้ครับ
อ่าอ่ะ
และแจ็คกี้ อ่ะน้องเอมเริ่มเลยคำถามแรก
จะถามว่าซิงเกิลเนี้ย Champagne Popping เป็นซิงเกิลแรกที่เราเลือกทำเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
คะมาจากไหนทำไมถึงตัดสินใจทำอินเตอร์เลย
คือเอ่อพวกเรา
อืม
Trinity ปล่อยเป็น first full album ไปครับเราจบเราเราจะแยกเป็นสอง
ค่ะ
อี พี ข้างในนั้นครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง คือ อี พี สองเนี่ยเราตั้งใจเปิดเป็นเพลง Champagne Popping ให้เหมือนเหมือนการเฉลิมฉลองการเดินทางมาคล้ายๆกับแบบว่า อี พี หนึ่งจะเล่าถึงการเดินทางต่างๆมายากลำบากสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ครับ
Champagne Popping เหมือนเราอยากให้ feel มันมีความสนุกมีความมัน แล้วเพลง demo ที่เราได้มามันเป็นมีมันเป็นเนื้อภาษาอังกฤษครับพวกเราเลยเห็นว่าแบบว่าเอ้ยเพลงภาษาอังกฤษมันเข้าอ่ะเลยแบบ
อ๋อ
อืม
เราแต่งเป็นภาษาอังกฤษไปเลยดีกว่าครับ
ครับก็คือไม่พยายามแปลเพราะว่ามันมากลมกล่อมอยู่แล้วแล้วมันก็แบบว่า
ใช่พวกเรา
ไฟแลบเหมือนกันนะเพลงนี้
ใช่ใช่พวกเรารู้สึกว่าพวกเราสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันสื่อสารกับเพลงนี้มันเหมาะครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ได้ดู
อืม
เอ็ม วี แล้วเนี่ยจะบอกว่า
อ๋อท่านี้ไง
อ๋อท่อนเมื่อกี้ใช่ไหมที่
ใช่
ท่อนเมื่อ
ผมเต้น
ใช่ใช่
กี้
ตอนเปิดรายการ
ใช
ใช่ใช่ครับใช่ค่รับ
แต่อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เพราะเขาอะขยับท่อนบนแต่ของผมอะไปสั่นท่อนล่าง
เมื่อกี้พี่อู๋ถามน้องว่าเออท่าเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะน้องบอกไม่มีท่านี้
น้องงงฮะ มีด้วยเหรอพี่อ๋อก็คือผมอะเต้นผิดไป
<laughs> ค่ะอ่ะต่อเลยต่อเลย
อ่ะทีนี้ เนื้อเพลงมันเล่าถึงอะไรครับ
เอ่อถ้าเกิดแปล main idea นะครับก็แต่งมาจากว่าถ้าเกิดใครที่มันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเอ่อ everybody pop it if you came from the bottom ครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณเริ่มจากตรงไหนสักอย่างแล้วก็คุณเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะคุณควรจะฉลองกับการเดินทางของคุณมากกว่า
อ๋อ
เออมันหมายว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับแชมเปญอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ก็คือมันก็เหมือนแบบแบบปาร์ตี้ให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่ได้ยินคำว่าแชมเปญพี่คิดถึงแต่
หิวน้ำเลย
ปาร์ตี้เลย
นี่ไง
<laughs>
เขาบอกว่าของโปรดเขาด้วยใช่ไหม
ค่ะคุณอู๋อ่ะถามน้องเติร์ดบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างกับซิงเกิลนี้
ครับผม
เพราะว่าเป็นเหมือนซิงเกิลแรกในอัลบั้มที่สองของเราด้วยป่ะคะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็เพลงแชมเปญก็เป็น title track ครับของ อี พี สองพวกเราอย่างที่เชบอกก็คืออัลบั้มเอ อี พี แรกอะเราคิดเยอะมาละ เรา deep มาละ อันนี้ก็อยากให้แบบฉลองได้มา have fun ก็จะเป็นเพลงที่แบบสนุกขึ้นมา
อืมแต่
ต้อง
beat มันแบบสับสับสับแล้วน้องเต้นไม่ห่ยุดตั้งแต่ต้นเพลง
ใช เต้นเยอะมากครับเพลงนี้เต้นเยอะมาก
ใช่ครับ
เออเล่าถึง beat เพลงนี้หน่อยแจ็คกี้เป็นยังไงมันต่างกับเพลงก่อนๆหรือไหมเพราะว่าจริงๆก่อนๆเราก็เต้นโหดกันอยู่แล้ว
ก็ ถามว่าต่างไหมมันก็ต่างมันจะมีความแบบว่าถ้าในเรื่องของการเต้นมันจะมีความอ่าในเรื่องของการเอา live feed เข้ามาใช้ popping อะไรเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ใช่
ก็หลากหลายแนวใช่ไหม
หลากหลายใช่
ใช่
รวมกัน
ใช่คือด้วยความที่เพลงมัน beat หนักมากแล้ว beat มันถี่มากครับแล้วมัน beat มันเปลี่ยนตลอดเวลา
อืม ครับ
เราเออท่าเต้นที่พวกเราเอามาก็เลยแบบเหมือนว่ามันเน้นการ cheer up เน้นให้ทุกคนสนุกตามครับ
ก็คือ
อืม
ไม่ได้กะให้ใคร cover ตามนะเพลงนี้
เต้นตามได้เต้นตามได้ครับเต้นตามได้เต้นตามได้
เต้นตามได้นะครับ คือเราอะบอกเขาแต่เขาอะต้องดูแบบ skill ตัวเองด้วยอะไรแบบนี้
ถือว่าเป็นการ
โอ้แต่แต่
เพราะว่าถือว่าท่าเต้นมันเยอะมากใช่ไหมฮะ
ฝึกฝน
แล้วเห็นว่ามีเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
challenge อยู่ใน TikTok ด้วย ใช่ปะ
ก็ ลองได้นะครับผม Champagne Poppin' ครับใช่ครับ
เข้าไป search กันได้ แต่เดี๋ยววันนี้จะลองให้พี่อู๋เต้น แต่พี่อู๋บอกว่าต้องดูกระดูกด้วย
เอาอีกหางานให้พิธีกร
นิดนึงถามต่อถึงเรื่องเพลงดีกว่าว่าเพลงนี้น้องๆมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ฮะ
อย่างที่เมื่อกี้เช่เล่าไปนิดนึงแล้วเนาะว่าได้ฟัง demo demo มาแล้วแบบหลังจากนั้นล่ะ
ครับก็
ก็
demo พวกเราฟังมาก็ เอ่อผมก็เอาไอ้เมเดียหลักมาขยายต่อแล้วก็เขียนเป็นเนื้อเพลงของเพลงนี้มาครับผม
โอ้เราร่วมเขียนเนื้อด้วยเหรอ
ก็มีเขียนเนื้อพวกเราเขียนเนื้อแล้วก็มีเอ่อคุมการอัดเสียง
ใช
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองหา
่
way ใหม่ในการร้องในการในการสื่อสารเพลงนี้ดูครับ
อืม
ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ครับผม
ครับผม แล้วทีนี้ความยากของเพลงนี้อะส่วนไหนที่มันยากที่สุด
อืม
อืมผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากหลายส่วนเลยนะ
part ร้องหรือว่า part เต้น
ทั้งสอง part เลยครับอย่าง
ทั้งสอง part นะฮะ
part ร้องเนี่ยมันจะเป็น มันจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่เราอัดเสียงที่ปอร์เช่แบบนัดพวกเรามาที่ตึกแล้วก็ช่วยกันคิดว่าเฮ้ยเราจะดีไซน์การร้องยังไงให้มันแบบไม่เหมือนเดิมหรือว่าเราจะใช้เสียงแบบไหนดีก็คือวันนั้นก็คือหาหาจนคอแตกเลยฮะ
ครับ
แสดงว่ามันมีหลายท่อนคือมันจะมีแรปด้วย
เออ ใช่ครับ
ร้องด้วยแล้วใครรับผิดชอบใน part ไหนกันบ้างในเพลงนี้
เราทำทั้งทั้งทุกอย่างเลยครับ <laughs> เพลงนี้
ใช่ครับ
อ๋อคือช่วยกันหมด
เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้แยกแล้วว่าแบบ
ใช่
อืม
เออแรปหรือร้องอะไรครับก็คือ
เหมือนแต่ก่อนเราก็จะมีแยกกันชัดเจนว่าเออปอร์เช่แรปผมกับแจ็คกี้ร้องเงี้ยเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกที่เราแบบ
ค่ะ
ทะลุกรอบเดิมๆที่เรามีอย่างแจ็คกี้ก็มาร้องท่อนที่แบบคล้ายๆแรปแทน
เออ
ผมก็มีแบบแรปเสียงต่ำอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนใน ทรินิตี้ต้องทำได้หมด
ใช่ครับ
ครับผม
ลองดูว่าเป็น way ใหม่ๆที่แบบเออ
ลองดูฮะเป็น way ใหม่
สนุกครับ
ค่ะ
เหมือนการทดลอง
ใช้เวลาอัดนานไหมแจ็คกี้เพลงนี้ อัดเสียง
นานไหมก็ไม่นานมาก
อืม
ไม่นานแต่ detail เยอะครับ
แต่ detail เยอะใช่
detail เยอะ detail เยอะ
เพราะเป็นภาษาอังกฤษด้วยไหมเออ
ทีนี้เห็นว่าการถ่ายทำ เอ็ม วี นี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันก็คือ หนึ่งวันเต็มๆหรือว่ามากกว่านั้น
ๆเออเราใช้ทั้งหมดสองวันครับ
โอ
สองวัน
้
ใช่ใช่ครับ
ก็คือนับเป็นสองคิวได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่มันก็
ใช่ครับ
ด้วยด้วยความที่ว่ามันเป็นเราเรามีซีนใหญ่เยอะถ้าเกิดได้ดูใน เอ็ม วี นะครับเรามีซีนใหญ่เรามีซีนที่ต้องเซตอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับเลยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ด้วยความที่เอ่อแต่ละซีนเรามีเรามีหลายเสื้อผ้าด้วย
อืม
อ่า
อ่ามีท่านรวมกับพี่แดนเซอร์ด้วยรวมกับคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เลยอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าสนุกครับผมคุ้มค่าครับ
แต่พอปล่อยออกไปหลายคนตอนแรกอึ้งว่าแบบทำไม production ดีขนาดนี้ต้องบอกเป็นฝีมือคนไทยด้วย
ใช่
คนไทยหมด
ใช่
ใช่ไหมคะคือเป็นทีมถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อทุกอย่างโดยคนไทย
เลยครับ ใช่ครับผม
โอ้เราก็ภาคภูมิใจเลยเนาะมันแบบคุณภาพมันแบบดีมากเออ
นี่ ผมขอแวะดูคอมเมนต์ในไลฟ์ของเราหน่อยเพราะว่าแฟนๆเขามารอกันตั้งแต่เบรกแรกเลยนะฮะ
เออเราลืมหยิบมา
ก็บอกว่า Good morning สามหนุ่มนี่มาแล้วหล่อมากเหมาะจริงๆนะฮะ แล้วก็ หลายคนก็ชื่นชมนะฮะแล้วก็บอกว่าชอบท่อนแรปของเติร์ดมาก costume หล่อจัดแบบนี้
อืม <laughs>
นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะ กับอีกหลาย ๆ เรื่องที่เรามีคำถามสงสัย หรือว่าใครที่แบบอยู่ทางบ้านแล้วอยากจะถามน้อง ๆ สามารถส่งเข้ามาได้ เดี๋ยวจะถามให้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับ Pop News Daily ครับ
We got party over here, yo, it's the house bounce If you hear me, make your ass bounce. Having good time, what you got to
อยู่กันในช่วงสุดท้ายนะคะของ Pop News Daily แล้วก็ยังอยู่กับน้องๆ Trinity ค่ะ มาพูดคุยกันต่อถึง เอ็ม วี ดีกว่า เพราะว่าช่วงที่แล้วพูดถึงเพลงกันไปแล้ว อยากจะรู้ว่าการถ่ายทำมันยากแค่ไหน แล้วก็ท่าเต้นจากทีม Harlem Shake เนี่ยบอกว่าสุดจริงๆอ่ะถามตอนนิดนึงว่ามีการบาดเจ็บกันไหม เพราะว่าพี่เห็นท่ามันโหดอยู่นะ
บาดเจ็บครับ
มีครับมีครับมีครับ
มี
เกิดอะไร
ใช
เหรอ
ขึ้นเล่าหน่อย
่
มันมีมันมีซีนหนึ่งซีนสุดท้ายถ้าเกิดใครดู เอ็ม วี มันจะเป็นซีนม็อบเต้นสุดท้ายครับ แล้วก็ซีนนั้นเราถ่ายหลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดตกไป แล้วก็มันจะเป็นแบบกระเบื้องที่มันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่อะครับบวกกับมัน
อืม
มีเหลี่ยมมีคมเหรอ
ใช่ มันแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นแผลนะครับ
ใช่
แค่
ค่ะ
อ่า
กระโดดไปแล้วมันลื่น แล้วแบบเหมือนข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
อุ้ยเพราะ
ฮะ
ข้อเท้าพลิกกับหลังใช่ใช่
ว่าฝนตกต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรมากเนาะ
ก็แต่มันยังถ่ายอยู่ผมก็เลยแบบต้องรีบลุกขึ้นมาเต้นต่อครับ
คือเจ็บก็ต้องเก็บอาการอะ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ
ณเวลานั้นอะเพื่อให้งานของเรามันไปต่อได้นะครับ
ใช่ใช่
เพราะอย่างที่บอกสองวัน
คือคือซีนเดี๋ยวนะซีนท้ายๆเหรอคะ
ใช่อะเอ่อ ยังไม่ถึงครับ
โอเคโอเค
นี่ซีนด้านด้านซ้ายเนี่ยครับ อ๋อไม่ใช่ว่ะ
อ่า
ขอโทษครับ
มันมันอยู่ตอนจบเลยปะ
<laughs> มาอยู่ตอนจบเลยครับผม
เผื่อแบบแฟนๆจะไปส่องดูว่าเอ๊ะมุมไหน
เฮ้ยเท่าที่ดูนี่
เออแต่ไม่ได้ใช้แต่ไม่ได้ใช้ครับ
อืม
ก็จะเป็น มันมันต้องต่อว่ามันเป็นซีนหลังๆแล้วอะเหมือนถ่ายตอนดึกแล้วเหมือนแบบมันเป็นซีนสุดท้ายของกองจริง
อืม
ๆ ครับ
อืม
ค่ะ
อะไรก็ต้องเต็มที่ให้น่าให้ทำให้สุดครับผม
ครับผม เท่าที่ดูเมื่อกี้มีหลายชุดเหมือนกันใน เอ็ม วี เพลงนี้เราเปลี่ยนกันคนละกี่ชุดฮะ
อ่าทั้งหมดน่าจะสี่ปะ
อืมประมาณสี่ชุดใช่
คนละสี่ชุด
ประมาณสี่ชุดครับ
ครับสี่ชุดครับ
คนละเลยเหรอ
คนละครับคนละครับ
โห
เหมือนมันจะมีซีนที่มันเป็นซีนชุดเล่าเรื่อง แล้วก็เป็นชุดเต้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ผมชุดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเท่าที่ดูทุกชุดก็ใส่เต้นนะ
ฮะใช่ไหมครับ
ใช่ไหม แต่ว่า
เหมือนอากาศอากาศหนาวใช่ไหมฮะ
เออ นี่คือถ่ายทำกันที่ไหนฮะ บอก location ได้ไหมประเทศไทยครับ
ประเทศประเทศไทยนี่แหละครับ
ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่า
ไทย
น้องๆแต่งตัวกันเรารู้สึกว่าเออศูนย์องศาหรือเปล่า
เออนึกว่าอยู่แบบคังนำกรุงโซลอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เออแต่สิ่งหนึ่งใน
นะ
เอ็ม วี ที่เห็นว่ามีศิลปินหน้าใหม่จากทาง โฟโนล็อก ด้วยใช่ไหมคะมาร่วม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แจมแจ็คกี้เล่าพี่ฟังหน่อยมีใครบ้างที่มาร่วมใน เอ็ม วีนี้
มีทางเป็นวง ดี วาย ครับผมแล้วก็น้อง บี เอ็กซ์ ดี ครับใช่เป็นวงของ
อืม
โฟโนล็อก
เป็นครั้งแรกเลยไหมที่เห็นหน้าน้องๆเขาในใน
ใช่เป็นวงน้องใหม่
เอ็มวี
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ครั้งแรกในฐานะศิลปินเต็มตัว
ใช
ใช่
อ่า
ครับผม่ อ่าก็จะเป็นน้องๆมาแจมด้วยมาแบบเอ่อถ้าเกิดดูดีในซีนม็อบก็จะมีน้องๆมาร่วมเต้นมาร่วม cheer up อะไรอย่างนี้ครับ
คล้ายกันอะไรเงี้ย
อืมแต่ดูแล้วเหมือนอย่างที่บอกว่า Harlem Shake เขาก็ทำท่าเต้นที่เราเห็นครั้งแรกเราตกใจไหมเติร์ดแบบยากไหมสำหรับเรา
โอ้ตกใจครับ
<laughs>
คือตอนแรกเราเห็นเป็นคลิปก่อนเขาจะส่งมา
อืม
แล้วผมก็ดูว่า โอ้ my god
คือเขาจะรวมสไตล์ใหม่ของการเต้นใหม่เขาแบบเพราะเพราะเพลงมันชื่อ
ตายแล้ว
Champagne Popping ครับเขาเลยอยากเล่นคอนเซ็ปต์ว่ามีมี popping ด้วยในเพลง แต่ว่าก็ยังรวมแบบ
อ่า
new style hip hop มี light feet มีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับ
ดูหน้า ดูหน้าพิธีกรด้วย
เรียกว่ายัดใส่มาในหลาย ๆ แนวให้เราได้เต้นกัน
ใช่ใช่
ใช่แล้วมันก็คือแบบแนวที่
งั้นพูดขนาดนี้
อืม
ไม่คุ้นด้วย
เราโชว์นิดนึงได้ไหม พี่รู้ว่ามันอาจจะเช้านิดนึง ท่อนฮุกซะหน่อย
ได้
ได้ได้ครับ
ได้ไหมอ่ะยืนได้เลย เต็มที่
ครับผม
ก็เป็นท่อนฮุกแรกแล้วกันนะครับ
มา
อันนี้ที่จริงมีอยู่ใน challenge พวกเรานะครับท่านี้
ครับ ที่ผมยืนนี่คือไม่ได้อะไรนะฮะยืนดูนะครับ
ค่ะ จะยืนเต้นเหรอ
ไม่ได้ยืนเต้นนะ
อ่ะลองทำไปพร้อมกันดูก็ได้นะครับ
ดูแล้วเต้นตามยากจริง
อ่า
ทำพร้อมกันได้เลยครับ
เออ
เอาเหรออ่ะได้ได้ได้
เพลงเพลงนี้เพลงนี้ผมอธิบายก่อนว่าไอ้ท่าเนี่ยที่มันเป็นเหมือนนิ้วโป้งชี้มันคือขวดแชมเปญนะครับ
ขวดแชมเปญ
อ่
มันจะเป็นคอนเซ็ปต์ของ
อ๋อเปรียบ
า
ขวดแชมเปญ
เสมือนเราถือขวดอยู่
โอเค
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเต้นให้ดูนะครับผมมันจะลอง
ใช่
ค่ะ
ว่า Everybody know we making champagne poppin'
พอเพน
poppin' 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 pop ตึง poppin' poppin' champagne poppin' poppin' poppin'
พอเพน
poppin' pop ตึง Everybody know we making champagne poppin' เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ
แชมเปญพอเพน
โอ้
detail มันเยอะเหลือเกิน
อุ้ยแค่ดูอย่างนี้ยังอยากดูแบบโชว์เต็มๆเลยอ่ะ
จริงๆ
พี่อู๋นิดนึง
ฮะ
อะไรอีก
popping popping หน่อย
เหรอ
แชมเปญ
ยังไงนะ
แชมเปญครับ
แชมเปญ
popping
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 ป้าบิน
อ่าแล้วก็หมุนหัวครับ
ใช่ครับ
popping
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 อืม
เออ
popping
แล้วก็จิ้มไหล่ครับ
ไหล่ซ้ายครับ popping แล้วก็ทางขวาครับ
popping
เอาละเนี่ยเนี่ยงงฟังแล้วเนี่ย
ไปฝั่งนู้นอีกฝั่งนึง
เหรอ
ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนทำให้มึนหัวมึนมึนซ้ายมึนขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เนี่ยตอนนี้มึนมาก
อ่า
นั่งดีกว่านะ อ๋อทีมงานถามว่ามีอีกท่าหนึ่งของน้องแจ็ค
ครับ
แจ็คกี้
กี้
ครับ
ที่พี่ๆต้องหมุนคอ
อ๋อ นี่ปะ
อ๋อใช่
อ๋อท่อน bridge เหรอครับ
ก็คือท่าของแต่ละคนมันก็จะมี part ที่แบบแตกต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ท่าหมุนคอที่ว่านี้เป็นยังไง ทีมงานเขาบอกว่าให้ถามให้หน่อย
เขาอยากเห็น
เขาอยากเห็น
อ๋อเป็นท่าท่อน bridge ครับผมเป็นท่อนเชื่อมระหว่างอ่าฮุกสองกับท่อนฮุกสุดท้ายครับ
ท่อนบริดจ์
อืม
มันเหมือนต้องเชื่อมกันทั้งสามคนมาคะเหมือนต้อง
ง่ายๆใช่
ใช่ครับ
ทีมเวิ
ใช่
ใช่มันเป็น
ร์กมาก ๆเลย
ใช่
เหมือนท่อนกวนๆหน่อยอะครับผม
อ่า
นะนี่ผมก้มลงไปเจอคอมเมนต์ของ เอฟ ซี Twilight เนี่ยเขาบอกว่าเต้นตามไม่ได้แต่โยกตามทั้งเพลงค่ะ
ว่าไง เออ
มีคุณมีนาบอกว่าขนาดช้าแล้วยังเต้นไม่ได้เลย อันนี้หมายถึงผมหรือว่าหมายถึงพวกคุณด้วย
หมายถึงว่า
แสดงว่าผมอ่ะไม่ได้ผิดปกติ เพราะว่ามันก็เต้นตามยากจริงๆ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ
เออ ค่ะ
อ่ะทีนี้ทีมงานบอกว่าเวลาเรามีจำกัดจริงๆ เดี๋ยวให้ฝากหน่อยสำหรับเพลงนี้หรือว่าอัลบั้มเลยก็ได้นะ
อืม
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากเพลง Champagne Popping เลยนะครับ เป็น Title Track ของ อี พี สอง ของ First Full Album ของพวกเรานะครับ แล้วก็ไหนๆก็ฝากแล้วฝากทั้งอัลบั้มเลยก็ได้ครับ มี อีพี
ได้ครับ
หนึ่งด้วยนะครับ ออกมาแล้วทุกเพลงเลย Life Ain't Over Nobody I Don't Miss You O นะครับ ทุกอย่างก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของ Trinity ทุกช่องทางเลยครับ
ใช่ครับผมฝากทุกสตรีม้มิ่งด้วยนะครับ
เย
เอ
ฝากพวกเรา Trinity
วันนี้
อ
กับทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ดีใจมากเพราะว่าพี่ๆ รอ Trinity มานานมาก ไม่ยอมมารายการสดพวกเราสักที
ครับ
แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเออเรามีของพิเศษมาให้ด้วย
ต้องดับไฟไหมฮะ
อู้
เพราะว่าวันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดใครเอ
เฮ้ย
วันเกิดใคร่เอ่ย
ย อ่ะเดี๋ยวให้แจ็คกี้ละกัน เอาให้น้องหน่อย ขอบคุณค่
โว
อ๋อวันเกิดพวก
้
ะ
เราครบสามปีแล้วครับ
Happy birthday
วันเกิดน้องเติร์ดใช่ไหมทีน่า
ใช่ครับ
เรามาร้อง Happy Birthday ไปพร้อมกันไหม
อ๋อวันเกิดเติร์ด
วันเกิดผมเองเพื่อน
<laughs> ชอบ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 
โทษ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 
หนึ่งสองสาม Happy birthday
จะเล่นมุกหน่อย Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
ขอบคุณคร
อธิษฐานก่อนัเลย
บ
สาธุสาธ
เยุ้ ขอบคุณนะคะ ขอให้น้องเติร์ดมีความสุขมาก ๆ นะคะแล้วก็ขอให้ Trinity โด่งดังปัง
ขอบคุณครั บ
ๆ ร้อยล้านวิวไปตลอด
ใช่
สาธุครับ
ขอบคุณครับ
นี่จริงๆแล้วก็ก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะ
ก้อนแรกของปี
ทำไมพี่อู๋
น้อยใจทีมงานฮะวันเกิดพิธีกรไม่เคยได้เค้กสักก้อนหนึ่งนะ แต่ว่าพอเป็นศิลปินที่ทีมงานชื่นชอบแล้วแล้วก็เค้กมาทันที
อ่านี่เราก็บอกแล้วรอมานาน อยากให้ทั้งแจ็คกี้แล้วก็ปอร์เช่อวยพรเพื่อนหน่อย
อืม
ได้ครับเรา
ซึ้งซึ้งไหมซึ้งซึ้ง
ไม่ไม่ซึ้งมากไม่ซึ้งมากครับผมเราจะต่อสู้ไปด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมแล้วก็พวกผมจะคอยเรียกว่า celebrate กับทุกวันเกิดของคุณไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ
เออนี่
ครับ
แจ็คกี้ล่ะ
ก็ ขอให้พี่เติร์ดสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ขอให้มีคนรักเยอะๆครับ อยู่ข้างๆแบบนี้เสมอครับ
นี่อาเตยพูดอะไรหน่อยกับแฟนๆ
ขอบคุณครับ
Twilight ด้วย แล้วก็
อ่า
เพื่อนๆด้วยก็ได้
ก็กำลังจะอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ
<laughs>
<laughs> อายุเพิ่มขึ้นทุกปีก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ใครที่อวยพรอะไรก็ขอให้ทุกคนได้กลับไปหลายเท่าเลยครับ
เย้
เย้
เห็นอายุน้องเราก็แอบตกใจเหมือนกันเนาะพี่อยู่เนาะน้องเขาก็เพิ่งยี่สิบสี่เอง
นี่ก็มี ครับ ห่างชั้นกับเราเยอะ
<laughs> อย่าเรียกอย่างนั้น
ไม่น่าขิงกันนะฮะ ก็มีหลายคนเข้ามาสุขสันต์วันเกิดน้องเติร์ดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ในไลฟ์ของเรานะ ก็ตอนนี้ยอดคนดูก็โหร้อยกว่าเลยนะครับ อบอุ่นมากๆในไลฟ์นะฮะ
ค่ะ
ยังไงถ้าเกิดว่าซิงเกิลหน้าเสร็จหรือว่าเอ่ออัลบั้มเต็มอะไรแบบนี้นะ เรียนเชิญกลับมาอีกนะครับ
ได้เลยครับ
ก็ขอเรียนเชิญรายการสดด้วยนะ อย่าไปแต่ uncut คือน้องเอมเขาก็อยากเจอศิลปินที่เขาชื่นชอบเหมือนกัน
แล้วถ้าเดี๋ยวมีโอกาสโชว์สดๆให้พี่ดูเนาะว่าหลังมารายการ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
ได้
ใหม่เนาะ
ได้ได้ครับ
เลยครับ
เออได้เลยนี่ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับน้องๆ
ได้ครับผมโอเค
Trinity เชื่อว่าแฟนๆเขาก็มารอดูไลฟ์ของเราอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยติดตามกันได้ทุกช่องทางของ Trinity ค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืม challenge ด้วยอ่ะเดี๋ยวฝาก challenge ของเราหน่อยใน TikTok
ได้ครับผม
ครับก็ฝาก Champagne Poppin' ของพวกเราด้วยนะครับผมก็สามารถเอ่อลองเต้นตามกันดูได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเต้นตามนะครับก็ลองแบบ
โยกได้ไหม
โยกไปตามกับเพลงของเราได้นะครับผม
โยกโยก โอเค
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณทั้ง สาม ท่านนะฮะ Trinity นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Keep giving more glasses, feeling a bad mood. Ain't looking, ain't no stopping. Everybody know.